วิธีการเข้าใช้งาน MyBMW Finance คลิกไปที่แอป MyBMW จากนั้นจะเห็นหน้าแรก ให้คลิกไปตรงที่รูปรถ ไอคอนที่ สี่ เลือกไปที่ Financial Services ระบบจะพาเข้าสู่ MyBMW Finance ซึ่งจะใช้เวลาในการโหลดสักครู่ เมื่อเข้ามาแล้วสามารถ Add Contract ได้ โดยทำตามขั้นตอนง่ายๆ ใส่หมายเลขสัญญา และ โอ ที พี หากต้องการเปลี่ยนภาษาให้เลื่อนลงมาด้านล่างจะพบภาษาไทย สามารถดูคำถามที่พบบ่อย โดยจะมีข้อมูลระบุไว้ หรือเข้าไปที่ติดต่อเรา จะมีข้อมูลการติดต่อ